แต่ว่าตัวไงแน่กูเสียที่หัวได้เนี่ย เรียบร้อยครับผมเสร็จนะเสร็จ พี่น้องเสร็จ ตัวเขียดจ้ะบู๊คักขนาด จ้ะ เรื่องหลังนั้นคอคือต่ำลงสั่นนะพี่น้อง ว่าแม่นแล้วบ่ เอ้ยเบิ่งกับปากนะ มันคือบ่โค้งเข้ากอหญ้าวะ ปกติมันต้องโค้งเข้ากอหญ้านะมันถือปลา มันมีเนื้อพันธุ์บ่วะ แม่นบ่เนาะ แล้วหลังนี้บ่ถือครับผมทางนี้ มันคือโค้งๆสั่น วันแม่นเหรอเว้ย เฮ้ย ว่าน้ำขึ้นมาวะ โอ้ยดันดัน ดัน มาแม่นแล้วแม่นแล้ว เออ
อ้าว สวยงามมากครับ
มาเด้อมาเด้อแม่นน่ะดิเห็นป่ะดำคือหรืออยู่ข้างล่างเนี่ย โอ้ยใหญ่อยู่จ่าใหญ่อยู่บอกเนี่ย อู้ไงใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ว่าอยู่คันเด็ดคือตามลงว่ะ
มันต้องอย่างนี้ดิ ธรรมดาละครับ ใช่สวดหาอยู่หากิน
ไอ้สด สดบ่พอได้จานหากินมาเนาะเว้ย
หากินมัน
หาตัวถือกล้องให้เขาเด้อ
ครับหากินมันครับ
เห็นป่ะจานเบิ่งเนี่ยเอาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเด้อ เห็นตัวมัน
เมียบ่มีครับหากินมันครับหากินมัน นี่
นี่ แต่ว่าตัวไงไงตู้เทียที่เขาได้เนี่ยจ้ะ
เออ
โอ้ โอ้ หลายทำทายพี่น้องเอ้ย อย่าว่าแบบ อายุของงาน
หากินมันครับ เมียบ่อยู่หากินมันซุ่มนี่
อู้ใหญ่
พ่อได้อยากได้กิน
ใหญ่อยู่แต่ใหญ่อยู่
อัดแต่หูมันเลยครับ ปล่อยมันเล่นน้ำก่อน
ใหญ่อยู่ พอเลย ทะลุเลยจ้ะ เอาขึ้นได้ป่ะเนี่ย เอาขึ้น ขึ้นไหม เรียบร้อย วายุคันมันโค้งว่ะ ตัวนี้ไงก็ทุกตัวเลยที่เคยได้เนี่ย มันเคยได้หรอวะ ไงป่ะจ๊ะ
ไง ไงก็ตัวที่สองเขาอยู่
เออ แบบ เฮ้ย รู้กว่าเลยเนาะ เห็นปะ
โลครึ่งครับโลครึ่ง
โลขึ้นละหรือว่าอะไรวะ
เกือบ2 โลครับตัวนี้ ตายเมื่อ ถ้าเจอพานเหมือนกับพานเปรียว
ตายไปเบิดเกือบเบิดแล้ววะ มาแบบ สองลัง สองลังนี่เขาใส่เหยื่อป่าไว้เนาะพี่น้องเหยื่อป่าหักกล้วยไว้ หน้าไฟเลย หวังว่าจะ ได้นกเนาะพี่น้อง ล่าสัตว์ปีกครับสองลังนี่ครับผม แต่ว่า ก็แม่นแล้วเหรอ จมน้ำตายแล้วเหรอ ใช่ไหมใช่ไหมโอ้ป่า มันบ่กินไหม นี่ก็หลังนึงครับผมอันนี้ก็ มันก็บ่กินปลาเนาะ นกลายอยู่พี่น้องแต่ว่ามันบ่กินปลาปลาก็อยู่คือเก่าอยู่ นะครับปลาเยอะเขา ลอยน้ำดิ๊กดิ๊กดิ๊กพี่น้องนี่ อีกหลังนึงครับผมหลังนี้ เฮ้ย เรียบร้อยครับผมเสร็จนะเสร็จ พี่น้องเสร็จ เสร็จครับผม สวัสดี ด้าน เสร็จแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อย นี่นะ เรียบร้อยครับผม โอ้ตัวเบ็ด ไม่ได้เขาคอด้วยพี่น้อง อ๋อเบ็ดกอขาเบ็ดกอขา <laughs> นี่ฮะ ปลาเยอะอยู่พวกเราพี่น้อง แปลกมันมา มันอาจจะมาวนป่าผมแต่มันกินบ่ได้ผมป่าตัวใหญ่เนาะ เบ็ดกอขาเรียบร้อยเลยฮะว้า นี่ <laughs> เรียกว่าบาปพี่น้อง กอขาผมกอขาไปว่าเป็นเลย นกเจ้านกเจ้าจาน อีกหนึ่งแต้มครับผม โอ้ Amazing Thailand เป็นกอขา <laughs> มาทาได้เลย ไม่ได้กินจ้อย ไม่ได้กินเยอะจ้อย เด็กกอขา ยังวะ ไม่สวยพวกเนี่ย เด็ดกอขาไหม อาจารย์ จะได้สูตรด้วยเห็นยังไง ไม่ว่าแต่ว่าเป็นบ่เบิ้งเบิ้งเพราะว่าเป็นกอขาดิ
เงี้ย
ไม่ได้กินด้วยดิเนี่ย
<laughs> หายังอยู่คือเก่าอยู่
ไม่ได้วนมันน่าจะกินไม่ได้มันตัวใหญ่เนาะ
อืม ก็
มันก็ไปวนป่าละ
วนอยู่นั่นแหละ
เตะตีนเตะไปด้วยบางช่วงอ่ะ
ว่าเขายังที่ยังดำๆอยู่นั่นอืม
วันแม่นแล้วดิ
อืม
มันมืดต้องเลี้ยวไปก็ว่าไม่ค่อยเห็นหรอกมองเลย โอเคไป เหลืออีก3หลังพี่เนาะ ไปรุ่นกัน3หลังนะเขาใส่ ไปหู้แต่ว่าเล็กครับแต่ว่าเขารุ่นป่าแล้วพี่น้องรุ่นป่าปลาคอครับผม ไอช่อนลายงูหรือว่าราชาน้ำจืดของเกาหลีนะฮะ ส่วนแต้มนี้เขาก็จะเก็บไว้ก่อนพี่น้อง ฮะเขาทอดทิมป่ะอาจารย์
สายเบียดพร้อม
ฮะ
มึงดู
โอ้ถือป่าเนี่ยอาจารย์
นั่นวะ มุนอีเดเลย
โอ้ขาดจานขาด
อืม
คันไม่อยู่ใส่คันหักบ่
นี่ขั้นหักเลย
หักไปใส่
นี่ดิ
ปลาใหญ่คือมูลจาน คันหักนี่บ่
อืม
ห้อยยังนี่ โอ้ยหนอห้อยหักเนี่ย ห้อยหักบ่
มันหัก
เนี่ยว่าจิ
อืม
โอ้
โอ้ ดวงเบ็ดกับบ่ยัง
มันไปกระหาย เอ้ามันถือไงวะ แต่ว่าเบื้องเสียกนี่ มันถือปลาเขาออกไปเนี่ยอาจารย์ เห็นบ่
อืม
เอ้ เสียก จังเลยฮะเอ็นจังไอพี่จังเลย เฮ้ย ถือปลาเห็นไหม
ถึกป่าแล้วมันโหลดเอาว่ะ
มันหลุดอยู่บ่
ฮะ เบ็ดก็หักเนาะ
มันบ่ขาดได้พี่อาจารย์
ฮะ
พี่บ่มีทางขาดเที่ยวเนี่ย เที่ยวปะ
อืม
พี่เขามีทางขาดเขาบอกเลยว่าเรากับเบ็ดหักจังซี่นี่
อืม
โมเมน เบ็ดมันอยู่ใส่ว่ากิน
อยู่จังซี่แหละ
ปักนี่แหละ
เออ
เพียเห็นบ่ถ้าปักจังซี่อยู่พี่เด้อาจารย์
อืม
ยืดขั้นตรงมันจะอยู่จังซี่เด้
อืม
บ่ได้อยู่ใกล้น้ำนะ เพราะว่าเบ็ดถ้าปักเอียงจังซี่ไหมอาจารย์
อืม
นี่ถ้าปักเอียงจังซี่แล้วก็ถ้าปักเขาลึกกว่านี้
อืม จุดจับจุดจับ
คนรักป่าเลยพี่น้องคนรักป่า เพราะว่าองศาเบ็ดมันอยู่สิมันอยู่พี่
อืม
เดี๋ยวป่ามันน่ะ โอ้เจอ ห้องแล้วฮะ
เขาบ้าเหรอเอาเบ็ดมันหักจังซี่เอาก็เลยไปดึงเบิ่ง
มันอยู่คนป่ะจ๊ะ
อยู่นี่ล่ะจังซี่ล่ะ
นี่หลังนี่จาน หลังนี้ โอ้อยู่คือเก่า ใส่แตก หลังนี้ถือกัดจัน
สด
ให้เอาไว้เบิ่งโอ้
ขาขาด
ขาดไปครึ่งนึงอ่ะ <laughs> แสดงว่าไอ้น้ำมันเขินนะ
เออ
น้ำมันลงแล้วมันป่ามากินนะอาจารย์
แม่น
เบิ่งแล้วพี่น้อง ป่ามันกินแล้วมันถือดวงเบ็ด
อืม
เขียบว่าไงเนี่ย
มันสวบกลับเลยล่ะ
ไปครึ่งนึงแล้วพี่น้องเอ้ย สภาพ โอ้เดี๋ยวมีไฟแก่มือหนาเดี๋ยวหาเขียดมาหาเหยื่อเอาไว้เนาะ โอ้แต่ว่าหลังนั้นแม่
เมื่อเอาพวกไปนำ
ได้เขียดป่ะ
เฮาได้เขียด จุดจัดจุดจัด
มันต้องไม้อีกเนาะมันเคยได้กินเนาะอาจารย์
แม่ เอาพวกยังสิบอนจบจัดจบจัด
เก็บไปนะ เก็บไปพี่น้องไป ว่าจะไป นั่งโลกคนนกแล้วก็ไปดื่มด่ำอากาศบรรยากาศจักหน่อยเนาะพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปค่อยไปล่ากันญี่ปุ่นเนาะ โอ้บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ แก้เราแล้วกัน
โอ้กับมันเตะตัวนี้เนาะนี่คักว่ะ
วันตัวง่ายก็คือตัวที่เขาเคยได้มานะอาจารย์
ถึงกับเบ็ด อัน เอ็นนะ
จังมาเลยเนาะ
เอ็นจังหมดนะ
ถ้าปลาตอนมันยิงได้อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวหม่องเลยเบ็ดเท่าไหร่ล่ะ ตัวว่ามันเกือบ10 โลเนาะ ซ้ำขาเนี่ยยาว
เฮาว่ามันกับ น่าจะหลายโลอยู่ ถึงกับเอ็นฟุยไปนะ
ตอนพี่อีเขาเนี่ยเขาบอกเลยว่าบ่มีทางขาด พี่อี บ่ขาดถ้าบ่ไปหาเขาอย่างบ่มีเหล็กให้หาเนาะ
บ่มีแล้ว
โอเคครับพี่น้อง รับมื้อนี้ก็ ฝากกด Subscribe เนาะกดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ช่องนอกเมืองเพื่อเป็นกำลังใจให้ พร้อมเนาะพี่น้อง มื้อนี้เขาก็มีนี่แหละมีป่าแต้มหนึงแล้วก็มีนกอยู่แต้มหนึงครับผม ไม่พอกันคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าบ๊ายบายสวัสดีครับ